หนึ่งเชิญค่ะ
สี่ปี ยี่สิบสาม สาขาบวกสอง
ห้า อ่ะ
บวกสองฮะ
ขออภัยอ่าใช่
บวกสองที่กำลังจะเกิดนี่คือเครื่องการันตีว่ายูเรนัสคลินิกนะครับผม มีลูกค้าที่ไว้ใจนะครับผมมากๆเลยก็อยากจะขอให้ยูเรนัสคลินิกของเรานะครับผมขยายสาขาไปเรื่อยๆมีลูกค้าเพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะครับผม
อืม ค่ะ
ค่ะก็ครบรอบ ยี่สิบสาม ปีเอ้ย
เอ้ยยี่สิบสามปีค่ะ
สี่
สี่ปีไปไวมากไปไวมาก
สี่ปี
ไม่
เห็นไหมว่าคุณพูดยี่สิบสามก็เลยน้องก็เลยจำยี่สิบสามเลย
ใหม่ๆก็อย่างนี้แหละหนู
เอาหนูไปพรีเซนเตอร์เมื่อไหร่หนูจะไม่พูดผิดเลย
สี่ปี อ่า
สี่ปียี่สิบสามสาขาก็กำลังจะเพิ่มอีกสองสาขานะคะมุกก็ขอให้ยูเรนัสคลินิกก็เป็นที่รักของ
แห่งความสุขนะคะวันนี้นะคะ บอสของเราก็จัดนะคะคู่จิ้นคู่นี้มามอบให้นะคะความสุขกับนะคะชาวพิษณุโลกแล้วก็ มอบขนมให้ด้วย หวานหวานเลยวันนี้หวานเจี๊ยบ สวยงามค่ะ นี่ไงเห็นไหมกล้องวิดีโอเหมือนงานแต่งนะ ซูมแล้วซูมอีกซูมคู่นะสุดยอดมากแล้วก็ต่อไปจะเป็น แบบไม่มีดอกไม้ใช่ไหมคะ อีกหนึ่งช็อตเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอดื่ม ให้ทั้งคู่ได้ดื่มน้ำสักครู่หนึ่งค่ะสำหรับนะคะ แขก วี ไอ พี จะมีทั้งหมดสี่ท่านด้วยรอสักครู่เดียวค่ะนะคะเดี๋ยวรู้จะประชาสัมพันธ์รายชื่อให้ เชิญค่ะถ่ายรูปรัวๆได้เลยนะคะตอนนี้ทั้งคู่อยู่แบบว่า ตรงกลางเวทีแล้ว center แล้วสวยงามสวยหล่อนี่ เชิญค่ะได้ภาพแล้วเรียบร้อยนะคะโอเคไหม ได้ไหมได้ไหม นี่เห็นไหมดูตากล้องเราดูดูกล้องวิดีโอ เรียนเชิญทั้งคู่ค่ะที่ photo backdrop ค่ะ โอเค